สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับชาว barber ทุกท่านเลยนะครับผม ที่เป็นช่างและไม่ใช่ช่างนะครับผมที่เข้ามารับชมอยู่ในตอนนี้นะครับผม ก็วันนี้นะครับ นั่งทำงานอยู่ลูกน้องก็เข้ามาบอกลูกพี่ครับผมจะตัดผมครับ เป็น แรงงานต่างด้าวที่เป็นลูกน้องนะครับผม เฮ้ยบอกมีเครื่องมือไม่ครบ มีเขาบอกไม่เป็นไรลูกพี่ตัดได้อยู่แล้ว เขาบอกเห็นลูกพี่ตัดเคยตัดอยู่มีหวีมีกรรไกรก็ตัดได้แล้วมีปัตตาเลี่ยนก็ตัดได้แล้วก็เลย นะครับอ้าวอยากตัดก็ตัดเขาบอกผมจะเอาทรงทูบ็อกนะ <laughs> ผมก็ตัดทรงทูบ็อกไปนะครับก็เห็นพี่น้อง FC นะครับหรือช่างหลายๆท่านนะครับ ติติงเข้ามาบอกว่า มันไม่ใช่ทรงทูบ็อกหรือนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรา วันนี้เราจะดูว่า จะตัดได้ไหมนะครับทรงทูบ็อกเดี๋ยวพี่น้อง FC หรือที่ติดตามนะครับผมพิจารณาดูด้วยว่าใช่หรือไม่ใช่ชี้แนะติติงเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเครื่องมือกันก่อนครับว่าเรามีอะไรกันบ้างครับโอเคครับผมไปดูกันเลย
ครับผมอันนี้ช่างแจ็คกี้ก็อยู่ที่บริษัทนะครับที่ทำงานนะครับผม มาดูเครื่องมือกันครับว่าเรามีอะไรกันบ้างนะครับผม เปิดเลยนะครับ ก็มี ผ้านะครับ ผ้าคลุมนะครับลายเสือนะครับพี่น้องครับ ครับผมแล้วก็มีปัตเตอร์เลียนตัวหนึ่งของชุนมีนะครับผม ตัวนี้เนาะนะครับผมเป็นฟัน standard นะครับเป็นฟันของ วอนนะครับผม เอาฟันวอนมาใส่ นะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับยี่ห้อนี้เลยนะครับผม ครับ แล้วก็มีตัวกันนะครับผม อันนี้เคมายนะครับผม แล้วก็มีหวีซอยกับหวีเล็กนะครับผมมีแค่นี้ครับ <laughs> มีแค่ หวี3อย่างนะครับผมแล้วก็มีนี่กรรไกรนะครับผม เป็นกรรไกรวอนนะครับซึ่งก็ตัดได้ก็คมนะครับผมเป็นทำไมถึงได้วอนทำไมถึงมีวอนนะครับพอดีเพื่อนหิ้วมาจากต่างประเทศนะครับเป็น วอนไลวอนมีสายนะครับผมเขาแถมมาให้นะครับผม ก็เลยไม่ได้เอามาใช้งานก็เลยเอาโยนไว้ในกล่อง แบตเตอรี่ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับผม ถามว่าคมไหมก็คมนะครับผมแต่ไม่ได้ใช้แต่จะเหนืดๆนิดนึงนะครับผมก็ตัดได้ครับ แล้วก็มีฟันรองนะครับผมเบอร์1กับเบอร์2นะครับผมมีแค่นี้เองครับฟันรองแล้วก็มี กิฟหนีบผม2ตัว นะครับผม <laughs> มีแค่นี้เลยนะครับมันขยันขยอจะให้ตัดเอาตัดครับผมมีแค่นี้ก็ตัดไปครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันครับ เดี๋ยวลุยกันเลยโอเคนะครับ ลูกน้องก็จะผมยาวประมาณนี้นะครับนางร้องอยากได้อยากตัดทรงทูบ็อกนะครับผม คลุมผ้าแบบนี้ผิดนะครับให้ดูเลยว่าคลุมแบบนี้นะครับไม่อ้อมข้ามศีรษะลูกค้านะครับผม ต้องอ้อมไปทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้อ้อมมาอ้อมผ้าใต้คางลูกค้าแล้วก็ดึงมาซ้ายขวาชิดกันข้างล่างนะครับผมไม่อ้อมข้ามหัวลูกค้าไปนะครับ อันนี้ฉีดสเปรย์เพื่อแบ่งผมง่ายๆนะครับผม ผมก็จะเหนียวสักนิดหนึ่งฉีดสเปรย์แล้วเพราะตอนนี้ทำงานอยู่นะครับผม มาตัดตอนเบรกนะครับพักเที่ยงนะครับครึ่งชั่วโมงนะครับผม หวีดูความยาวของผมด้วยครับว่าผมยาวขนาดไหนนะครับผมแล้วก็แบ่งผมนะครับ ช่างแจ็คกี้เริ่มด้วยฟันรองเบอร์2นะครับผมขึ้นทรงขึ้นกรอบทรงนะครับผมใช้ฟันรองเบอร์2ตัวนี้เลยนะครับขึ้นกรอบทรงไปนะครับผม ไถขึ้นไปนะครับแล้วก็เผินหน้าแบตเตอเลี่ยนออกจากผมกรอบผมที่เราคิดว่าใช้ได้แล้วนะครับถึงกรอบผมที่เราต้องการแล้วนะครับผมดันหน้าเผยหน้าแบตเตอเลี่ยนออกนะครับผม ค่อยๆไล่ไปนะครับตั้งแต่ ด้านข้างนะครับ จนถึงด้านหลังใบหูนะครับผม ดันขึ้นไปตรงๆนะครับผม หวีลงมาดูนะครับผมที่ยังไม่ขาดนะครับผมก็หวีก็ใช้แบตเตอเลี่ยนตัดต่อไปนะครับผมสำหรับผมที่ยังไม่ขาดนะครับผม ดันขึ้นไปเลยนะครับตามกรอบทรงที่เราต้องการนะครับแล้วแต่เลยนะครับผมกรอบทรงทูบ็อกนะครับผมไม่จำเป็นว่าจะเป็นทรงผมทรงอะไรนะครับผมสูงกลางต่ำได้หมดนะครับแค่เอาผมข้างด้านบนลงมาเป็นชั้นหนึ่งนะครับผมจากกรอบทรงกับอีกชั้นหนึ่งแค่นั้นเองนะครับผม ไถขึ้นไปตรงๆนะครับผม หวีลงมาดูนะครับว่ามีผมที่ยังไม่ได้ขาดนะครับก็ตัดเสยขึ้นไปนะครับผมดันออกดันตรงๆขึ้นไปแล้วก็เผยหน้าแบตเตอเลี่ยนออกนะครับผม ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาชี้แนะนะครับติติงนะครับติชมก็มีนะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับทรงนี้ท่านดูจบแล้วเป็นอย่างไรคอมเมนต์มาชี้แนะได้เลยนะครับผม นะครับ ดันตั้งแต่ตีนผมนะครับขึ้นไปจนถึงกรอบทรงที่เราต้องการเลยนะครับผมดันขึ้นไปเลยนะครับผมแล้วก็ใช้หวีใหญ่หวีผมด้านบนลงมาด้วยนะครับผม แล้วก็ใช้ ปัตเตอร์เลียนไถดันขึ้นไปด้วยนะครับผม ข้างขวาเราก็ทำเหมือนข้างซ้ายเลยนะครับผม ไถขึ้นไปนะครับตรงๆแล้วก็เผยหน้าปัตเตอร์เลียนออกนะครับผมดันขึ้นไปตรงๆเลยนะครับเผยหน้าปัตเตอร์เลียนออกนะครับ เผยออกเลยนะครับดันขึ้นไปตรงๆแล้วก็เผยอย่าแนบศีรษะนะครับผม อย่าไถแนบหนังศีรษะนะครับผมเมื่อขึ้นไปด้านบนแล้วแนบได้เฉพาะช่วงล่างช่วงตีนผมเท่านั้นนะครับผม เมื่อขึ้นไปถึงกรอบทรงที่เราต้องการแล้วห้ามแนบเด็ดขาดเลยนะครับผม ไถขึ้นไปตรงๆเลยครับ เสร็จจากเราใช้เบอร์2แล้วนะครับผม เราใช้เบอร์2สร้างกรอบทรงแล้วช่างจักกี้ก็ใช้เบอร์1นะครับ ลดฟันลงนะครับผม จากฟันเปล่าเบอร์0นะครับลดฟันลงแล้วก็ใช้เบอร์1นะครับสวมทับเข้าไปครับแล้วก็ไล่ตั้งแต่ตีนผมนะครับผม ไปถึงครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์2นะครับผมค่อยๆไถไปนะครับ อย่าอันนี้มันไม่ใช่ฟันรองเบอร์ 1.5 นะครับผมแต่เราจะทำประมาณว่าเป็นเบอร์ 1.5 นะครับแค่ถอยคันโยกลงไปให้สุดนะครับผมแล้วก็ไล่สร้างความนวล ตรงกรอบทรงผมนะครับ ทรงทูบ็อกนะครับตามที่ช่างจักกี้เข้าใจนะครับผมเราจะไม่ไถขาวเด็ดขาดเลยนะครับผมเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไถขาวนะครับผม มันก็จะคล้ายๆเป็นกะลาครอบถ้าบล็อกด้านบนลงมานะครับผมปิด ส่วนผมด้านล่างที่เราไถขาวนะครับผม หลายๆท่านช่างหลายๆท่านอาจจะตัดแค่เบอร์2เลยนะครับผมแล้วก็ใช้หวีเก็บตรงตีนผมนะครับผม ผมก็จะเป็นแค่นวลกลืนนะครับผมถ้าเราใช้สี เราไล่สีขาวเลยเราไล่ผมตีนขาวเลยนะครับผมมันจะไม่สวยนะครับมันจะคล้ายๆว่าพอเราปล่อยผมบล็อกด้านบนลงมานะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆกะลาครอบ ตรงส่วนผมขาวๆนะครับผมส่วนตีนผมที่เราไถขาวนะครับผม เราก็จะใช้ประมาณอย่างน้อยๆต้องมีตีนผมต้องมีผมนะครับผม ครับเมื่อเราไถเบอร์1นะครับรอบศีรษะแล้วนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อ เข้ากับเบอร์2แต่ยังไม่ต่อกันดีนะครับยังไม่นวลนะครับผม เราก็ใช้หวีที่เรามีนะครับเป็นหวีซอยนะครับผม ไม่มีหวีใหญ่ นะครับหวีเล็กก็จะลำบากนิดนึงช่างจักกี้เองก็ใช้หวีซอยตัวนี้เลยนะครับผมไล่เก็บความนวลเท่าที่มันจะทำได้นะครับผม คราวหน้าก็คงจะต้องหา ความหาฟันรองมาให้ครบหาหวีมาให้ครบนะครับหากรรไกรมาให้ครบนะครับเก็บไว้ที่บริษัทที่โรงงานนะครับผมเผื่อว่าลูกน้องหรือ พนักงานอยากจะมาตัด เราก็จะได้มีนะครับเครื่องมือที่พร้อม จากงานที่สวยน้อยๆก็อาจจะสวยมากขึ้น จากงานที่ขี้เหร่ก็อาจจะสวยขึ้นได้สักนิดหนึ่งนะครับผม เราจะใช้หวีซอยตัวนี้นะครับผมไล่สร้างความนวลนะครับผมแล้วก็ ยกลบขอบผมที่เราแบ่งไว้นะครับที่มันยังเป็นขอบอยู่แล้วก็กำหนดความยาวของผมที่เราแบ่งไว้นะครับไปในตัวด้วยนะครับผมที่มันยาวเกินเพื่อนมานะครับเราก็แค่ยกหวีขึ้นตามระดับ1 2 3 4ก็ว่าไปนะครับ ยกขึ้นที่2ยกที่3ครับยกที่4ครับยกที่5ครับไล่ไปเรื่อยๆมียกที่6ด้วยนะครับผม ค่อยๆไล่ ระดับขึ้นไปนะครับผม ต้องขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามา ติติงชี้แนะนะครับผมติชมนะครับผมขอบคุณช่างที่มากประสบการณ์ทุกๆท่านที่เข้ามาผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ และช่วยพิจารณาติชมชี้แนะได้เลยนะครับผมแล้วก็อาจารย์ทุกๆท่านนะครับผมอยากจะชี้แนะติติงเชิญเลยนะครับผมถ้าท่านผ่านมาพบคลิปนี้นะครับผมยินดี รับฟังทุกๆคอมเมนต์นะครับผม เราก็จะหวีไล่นะครับ กรอบทรงผมที่เราขึ้นไว้นะครับกับชั้นผมที่เราแบ่งไว้ จากที่มันเป็นชั้นอยู่นะครับให้มัน ขอบหายนะครับผม จะเห็นว่าผมมุมนี้ช่างจักกี้ แบ่งมันจะไม่ ตรงนะครับก็เลย แบ่งใหม่อีกทีนึงนิดนึงแล้วก็ใช้ตัวกันนะครับผมเก็บอีกทีนึงนะครับ เกาๆหน่อยนะครับมันจะชันชี้สักนิดนึงสำหรับผมตรงนี้นะครับใช้ตัวกันเกานิดนึงนะครับผม มีปลอยผมด้านหน้าขึ้นมาก็หนีบไว้สักหน่อยนะครับเราก็กันผมอ่อนตรงหน้าผากนะครับ ออกนิดนึงนะครับผม แล้วก็กัน ด้านตรงนี้นะครับข้างศีรษะนะครับผม สำหรับทรงนี้นะครับผม ท่านพี่ที่มากประสบการณ์ทุกท่านนะครับผมหรือว่าอาจารย์หรือใครก็ตามที่มีความรู้ในเรื่องของทรงผมนะครับผมถ้าช่างจักกี้ ตัดผิดนะครับตัดไม่ถูกก็เชิญคอมเมนต์ชี้แนะได้เลยนะครับผมยินดีรับฟังทุกท่านเลยนะครับผมและกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาชี้แนะนะครับผม แล้วก็มากันนะครับ ตรงด้านข้างนะครับผม ในส่วนที่ใครๆก็เห็นนะครับผม คือการกันนะครับผมเราต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่า มันจะเป็นสิ่งที่ขับ กรอบทรงผมให้ชัดให้เด่นขึ้นนะครับผม ถ้าเรากันเบี้ยวนะครับหรือกันไม่คมนะครับผมกรอบทรงผมอาจจะดูไม่เด่นชัดนะครับผมอาจจะความสวยจากที่สวยอาจจะสวยมากขึ้นนะครับถ้าเรากันคมกันเด่นชัดนะครับผมแต่ถ้าทรงผมที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเรากันสวยนะครับผม แน่นอนครับมันก็จะดูดีขึ้นมานะครับผม แล้วเราก็มากันนะครับด้านขวาหน้าผากนะครับฝั่งขวานะครับผมให้มันเชื่อมต่อกับฝั่งซ้ายนะครับผม กันเหมือนกันกับฝั่งนู้นเลยครับผม ก็คงจะต้องหาเครื่องมือมาไว้ให้ครบนะครับที่บริษัทเพราะว่านะครับ มันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับจากที่เราตัดขี้เหร่ขี้เหร่นะครับผมพอมีเครื่องมือไม่ครบยิ่งขี้เหร่เข้าไปใหญ่เลยนะครับผม ถ้ามีเครื่องมือครบๆนะครับ ก็อาจจะ ถูกติติงน้อยนิดนึงน้อยหน่อยนะครับผม แต่พอ ขนาดเครื่องมือครบๆช่างจักกี้เองยังถูกติติงมายังถูกชี้แนะมาแต่ก็ยินดีนะครับผมยินดีรับฟังทุกๆท่านนะครับไม่โกรธเลยนะครับผมขอบคุณด้วยซ้ำนะครับผมเราจะได้รู้นะครับความผิดพลาดเราจะได้แก้ไขนะครับผมในส่วนของช่างจักกี้เองนะครับผมและในส่วนของช่างใหม่นะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม นำคอมเมนต์ด้านล่าง ที่ช่างท่านมากประสบการณ์หลายๆท่านคอมเมนต์มานะครับแล้วก็ดูคลิปประกอบไปด้วยนะครับผมเพื่อประโยชน์ของตัวช่างเองนะครับผมกับช่างใหม่นะครับสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์นำไปใช้นะครับสิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์อย่านำไปนะครับผม ในการสร้างกรอบทรงนะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะครับส่วนความละเอียดหรือความสมบูรณ์ของทรงผมอันนี้ก็ต้องพิจารณาด้วยตนเองนะครับอ่านคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมส่วนพี่น้อง FC ที่ไม่ใช่ช่างนะครับผม เราสร้างกรอบทรงถ้าเราสร้างกรอบทรงได้ขนาดนี้นะครับผมไม่ต้องเดินไปไหนไม่ต้องอายเลยนะครับผม ช่างจักกี้มองว่าช่างจักกี้เป็นช่างเองนะครับ ก็มองว่า สวยนะครับผมสำหรับกรอบทรงที่ตัดแล้วเป็นกรอบทรงที่ ได้ในระดับหนึ่งนะครับผมไม่ต้องอายนะครับไม่ได้เบี้ยวไม่ได้บิดไม่ได้หนาไม่ได้เป็นคลื่นนะครับผม เมื่อเรากันนะครับเมื่อเรากันขอบด้านซ้ายกับด้านขวาแล้วนะครับผมช่างจักกี้ก็จะชอบกันท้ายทอยนะครับด้านหลังนะครับผมเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ1 2 3ครั้งที่3นี่คือท้ายทอยนะครับผม ช่างบางท่านอาจจะกันตั้งแต่ซ้ายมาหลังใบหูมาท้ายทอยแล้วก็มาหลังใบหูด้านขวานะครับแล้วก็ ไปจบตรงขวาเลยก็มีนะครับสำหรับท่านช่างที่เก่งๆคล่องๆนะครับผม ถนัดใครถนัดมันนะครับผม ช่างจักกี้ถนัดแบบนี้นะครับถ้าขัดหูขัดตาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เมื่อเรากันเสร็จแล้วนะครับช่างจักกี้ก็จะปล่อยผมด้านบนนะครับ ฉีดสเปรย์สักหน่อยนะครับเพื่อให้ผมเปียกที่มันจะง่ายต่อการตัดความยาวของผมด้านบนนะครับผม มันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นสำหรับตัวช่างจักกี้เองนะครับผม สำหรับผมตรงนี้นะครับผม สำหรับบางท่านนะครับ อาจจะเอาออกแค่ปลายนิดนึงนะครับ แค่ปลายผมนะครับผม แล้วก็ ตัดปลายผมด้านบน แค่นั้นก็น่าจะจบแล้วนะครับผม ช่างจักกี้ก็จะตัด นะครับ กะว่าจะให้มันอยู่ประมาณ กรอบทรงพอดีนะครับผม แต่ถ้าจะให้มันอยู่ เป็นบล็อกที่ห้อยลงมานะครับ ให้อยู่เหนือกรอบให้อยู่ใต้กว่ากรอบทรงผม ก็ต้องเอาลงมาอีกนะครับ แล้วแต่เลยนะครับผม ตอนนี้จะเห็นว่าผมเนี่ยอยู่ประมาณต่ำกว่ากรอบทรงผมนิดนึงนะครับผมแต่เมื่อผมแห้งแล้วนะครับ มันก็จะดีดตัวขึ้นไปเกือบเสมอหรือเท่ากรอบทรงผมเลยนะครับผม True Box ก็คือว่า นะครับ ตอนที่มันเปียกๆอยู่แบบนี้นะครับ มันเป็น True Box ไปแล้วนะครับผม แต่ส่วนจะหดขึ้นไปแล้ว มันจะขึ้นไปตรงกรอบทรงมันอยู่ที่การเซตทรงผมด้วยนะครับ ตามที่ช่างแจ็คกี้เข้าใจนะครับ ผิดถูกยังไงคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับผม ช่างแจ็คกี้ก็จะแบ่งผมตัดนะครับ ไล่ทีละระดับนะครับผม แบ่งเป็น3ช่อนะครับผมที่จะตัดปลายผมนะครับ จะมีหลิมหลิมหลิมขึ้นมานิดนึงนะครับสำหรับช่อสุดท้ายนะครับ ก็ตัดออกนะครับ แล้วเราก็มาทำฝั่งขวานะครับทำเหมือนเดิมเหมือนฝั่งซ้ายเลยนะครับผมหวีลงมาครับผมช่อแรก แล้วเราก็กำหนด กรอบที่เราจะต้องตัดนะครับผมถ้าท่านชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe นะครับผมนะครับ ในการซอยผมนะครับ ช่างหลายๆท่าน นะครับ ติติงมานะครับว่าเป็นการซอยผมที่ผิดในช่วงแรกนะครับ ช่างแจ็คกี้เองก็ต้องนะครับ พัฒนาฝึกฝนตัวเองไปนะครับ หาดูช่องทางหลายๆช่องนะครับ ช่อง YouTube มีมากมายเลยนะครับสำหรับอาจารย์ช่างที่สอนตัดผมนะครับ ผมเป็นวิทยาทานแก่ช่างรุ่นใหม่ๆมากๆเลยนะครับผม หลังจากที่เราเรียนจบจากโรงเรียนมาแล้วนะครับ เราก็อาศัยช่องทางสื่อโซเชียลนี่แหละครับผมเพื่อฝึกฝนฝึกปรือฝีมือตัวเองนะครับผม เป็นช่อที่2นะครับ ของช่างแจ็คกี้ที่ ดึงผมลงมาเพื่อตัดความกำหนดความยาวของกรอบผมนะครับผม แล้วก็ดึงผมด้านบนลงมาช่อสุดท้ายนะครับ ถ้าตามความเป็นจริงแล้วตรงนี้นะครับถ้าผมแห้งแล้วนะครับถ้าอยู่ได้ขนาดนี้แบบนี้สำหรับช่างจักกี้เองนะครับแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เปียกฝนอยู่คือเป็นทูบ็อกไปแล้วนะครับผมแต่ของช่างจักกี้เองนะครับ ลูกน้องเขาบอกว่าผมขอสั้นนิดนึงอ่ะเอารูปมาให้ดูแล้วบอกว่าอยากให้แต่ว่าผมด้านล่างนี้อยากให้มัน ขึ้นมานะครับผม สำหรับความยาวตรงนี้แล้วก็สิ่งที่ช่างจักกี้ตัดมาแล้วออกมาประมาณนี้นะครับผมผิดถูกยังไงขอให้ทุกท่านชี้แนะติติงเข้ามาได้นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับช่างจักกี้ก็ฝากไว้แค่นี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ